ในวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปเรียนรู้วิธีการสร้างสื่อการเรียนการสอน หรือจะเป็นเกมการสอนที่หลากหลาย และสนุกสนุกกับเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า flippity dot net ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมตองธนภัทรครับ ผมจะพาทุกคนไปเรียนรู้วิธีการสร้างสื่อการเรียนการสอน หรือจะเป็นเกมการสอนที่หลากหลาย และสนุกสนุกกับเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า flippity dot net ครับ ซึ่งเว็บไซต์ Flippity นะครับ เราสามารถสร้างเกมการสอนสื่อการสอนผ่านสำเนาของ Google Sheet ได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ เพียงแค่นำเนื้อหาที่ทุกคนมีนะครับ ไปสร้างเกมการสอนหรือสื่อการสอนได้ง่าย ๆ เลยนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ เข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Flippity นะครับ F L I P P I T Y นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท flippity dot net อันแรกเลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามีเกมการสอน มีสื่อการสอนให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตรงนี้ ไม่ใช่มีแค่สื่อการสอนนะครับ ยังมีเครื่องมือในการบริหารชั้นเรียนอีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ Flippity Random นะครับ นี่ครับ เอาไว้สุ่มชื่อนะครับ แล้วก็เครื่องมือต่างๆ Flippity Flashcard นะครับ ทุกคนก็สามารถเข้ามาที่เว็บไซต์ Flippity นะครับ แล้วก็สร้างเพื่อนำไปใช้ได้เลยนะครับ แต่เนื้อหาในวันนี้นะครับ ผมจะพาไปสร้างเกมการสอน หรือสื่อการสอนสนุกๆ ที่ชื่อว่า Flippity Snowman ครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ขออนุญาตเปิดตัวอย่างของเกมให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ ตัวเกมก็คือจะมีตุ๊กตาหิมะอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนมุมขวาก็จะเป็นเกี่ยวกับคะแนนนะครับ ลืมบอกไปนะครับ เกม Snowman ก็คือจะเป็นเกมเกี่ยวกับการทายคำศัพท์นะครับ ส่วนต่อมานะครับ ก็คือตัวอักษรที่ต้องการเกี่ยวกับความหมายของคำคำนี้นะครับ หรือคำที่เราสุ่มขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นช่องใส่คำศัพท์นะครับถ้าเราตอบจนผิดนะครับ นี่ครับ ครบทุกคำแล้วก็ตุ๊กตาหิมะก็จะค่อยๆแบบว่าละลายลงนะครับ จนกลายเป็นน้ำนะครับ ตัวนี้ก็คือเมื่อผิดก็หนึ่งครั้งก็จะกลายเป็นเลขหนึ่งนะครับ ถ้าเราตอบถูกตุ๊กตาหิมะยังอยู่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเลขหนึ่งนะครับ โอเคครับสำหรับตัวอย่างก็ประมาณนี้ครับต่อไปเราก็จะมาดูการสร้าง Flippity Snowman กันนะครับให้กดมาที่ Instruction ครับ หลังจากกดเข้ามาแล้วก็ Option หนึ่ง ก็คือแบบว่าเป็นโหมดสร้างอย่างง่ายครับ ก็ให้คุณครูเตรียมคำศัพท์นะครับ มาใส่ที่ช่องนี้ได้เลยครับ ตัวอย่างเช่นวันนี้ผมใช้เป็นโหมดผลไม้นะครับ ผมก็เอาคำศัพท์เกี่ยวกับผลไม้มาวางที่ตรงนี้ได้เลยครับ ก็นี่ครับประมาณนี้ครับ ส่วนโหมดของเกมนะครับ ก็จะมีโหมดให้เลือกนะครับ ก็คืออย่างแรกก็เป็น Snowman ครับ ก็คือตุ๊กตาหิมะครับ แล้วก็มี Flower Power แล้วก็มี Bomb Squash นะครับ แล้วก็มี Apple Picker ครับ วันนี้ผมขอตัวอย่างเป็นก็คือ Bomb Squad กันนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเกมนะครับ อันนี้ก็เป็นหมวดผลไม้ ผมก็ตั้งไป หมวดผลไม้นะครับ แล้วก็กดที่ generate นะครับ ตัวเกมก็จะขึ้นมาเป็นหมวดผลไม้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปในหมวด Option ทู นะครับ ก็คือสามารถ modify เกมเองได้เลยครับ ให้ทุกคนนะครับกดมาที่ this template นะครับ เราก็จะทำการสร้างสำเนาของ Flippity ขึ้นมานะครับ โดยผ่าน Google Sheet นะครับ ทุกคนก็จะต้องล็อกอินผ่าน Gmail ทิ้งไว้นะครับ แล้วก็กดไปที่ทำสำเนานะครับ หลังจากที่กดมาแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าต่างของ Google Sheet ขึ้นมานะครับ อย่างแรกก็คือหมวดของเกมนะครับ ก็มี Snowman Flower Powder Bomb Squad นะครับ แล้วก็ Apple Picker ครับ เป็น Bomb Squad ก็ได้ครับ วันนี้เราเป็นหมวดผลไม้นะครับ เราก็เอาคำศัพท์เกี่ยวกับผลไม้มาวางได้เลยครับ หลังจากที่เราใส่คำศัพท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านขวาครับ ด้านขวาก็คือคำใบ้ครับสำหรับคุณครูที่คิดว่าคำศัพท์นี้เด็กแบบว่ายากเกินไป แล้วก็ใส่คำใบ้นะครับ ซึ่งคำใบ้เกี่ยวกับคำที่เราจะทายก็คือสามารถใส่เป็นภาษาไทยได้นะครับ อย่างเช่นบานาน่านะครับ ก็เราก็ใส่ว่ามีสี เหลืองนะครับ อาจจะใบ้ให้เด็กได้นะครับ หลังจากที่เราทำการใส่คำใบ้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ไปที่ไฟล์ครับ แล้วก็ไปที่แชร์ครับ แล้วก็เผยแพร่ไปยังเว็บครับ แล้วก็กดที่ปุ่มสีเขียวนี้นะครับ เผยแพร่ครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ หลังจากที่กดเผยแพร่ไปแล้วก็กดปิดได้เลยครับ ถ้าจะต้องการไปเล่นเกมที่เราสร้างนะครับ ก็ให้กดไปที่ด้านล่างนะครับ get the link here ครับ แล้วก็กดที่ลิงก์นี้ครับ แล้วก็กดเข้ามาที่ลิงก์นี้ได้เลยครับ ระบบก็จะทำการไปยังหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ ตรงไหนที่มีคำใบ้นะครับ ก็จะมีรูปหลอดไฟขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกไปที่หลอดไฟได้นะครับ สำหรับคำแนะนำการเล่นนะครับ ก็ให้คุณครูนะครับ แบ่งเด็กเป็น สี่ กลุ่มนะครับ แล้วก็ให้แต่ละกลุ่มตกลงกันว่ากลุ่มไหนจะตอบก่อนนะครับ หลังจากที่กลุ่มแรกนะครับ ตอบแล้วตอบผิดนะครับ ก็ให้เปลี่ยนเป็นกลุ่มถัดไปทันทีนะครับ แล้วก็กลุ่มไหนตอบถูกก็จะได้คะแนนไปนะครับ ก็กลุ่มแรกไม่ได้ดีเสมอไปนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติเราตอบถูกบางตัวอักษรนะครับ ก็อาจจะโดนกลุ่มอื่นนะครับ ขโมยคำตอบไปได้นะครับ เราจึงต้องตอบให้ถูกทุกตัวอักษรนะครับสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการสร้างเกม Flippity Snowman ของเรานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ต้องการเกี่ยวกับสร้างสื่อการเรียนรู้หรือว่าเกมการสอนสนุกๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ